Gått opp og ned. Det var Arsenal som vant oppgjøret på Old
ลุงไม่ เคยทำกับข้าว ซักผ้า ทำงานบ้าน เก็บกวาดบ้าน ทำ กับข้าวทุกวันนะคะ
Michael Oliver skal
จากหมูกระทะก็กลายมาเป็นหมูจุ่มนะจ๊ะ ปะหมูจุ่มหม้อใหญ่จ้ะฮัลโหล folkens สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> วันหยุดนะคะ เสาร์อาทิตย์เนาะ พี่ยาก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังเนาะ ถามหน่อยจ้ะว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสามีเอาเปรียบไหมคะเพื่อนๆ
Speiler denne underlige sesongen som nå er
<laughs> ป้าย่า โดนลุงเอา เปรียบนะคะ
har spilt to lag som har svingt i prestasjonene.
เออ
Det har gått opp og ned. Det var Arsenal som vant oppgjøret på Old Trafford en null.
ลุงไม่ เคยทำกับข้าว นับครั้ง ได้
Og det er Manchester United
ทำ ตอนป้าย่าไม่ สบายเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะ
som nå er halvt spilt,
เป็น ไข้อะค่ะ
slåss om ligatittelen.
เป็นไข้หวัดใหญ่นี่แหละ
Ti poeng skiller lagene.
นอนซมทั้งอาทิตย์เลยนะ
Og Ole Gunnar Solskjær,
แกก็ทำโจ๊กข้าวซุปอะไรของบ้านเขาเป็นซองๆให้
han venter på en respons etter nedrykkene
<laughs> ต้มมาม่าอะไรอย่างเงี้ย
Kanskje United.
เพราะป้าย่ากินไม่ได้เนาะ นั่นแหละจำ
Seks tap og fem seire for Mikel Arteta.
ได้ แล้วต่อมาแกก็ทำอาหารบ้านแก ให้กินเ
Etter seieren på Old Trafford så gikk jo laget hans fullstendig
นาะ นั่นแหละนับครั้งได้ไอ้ตัวเริ่มกรดนะคะ
ned for telling og
นั่นแหละที่ป้าย่าซื้อสำเร็จมาเนาะ
ble suverent av
ตอนแรกป้าย่าไม่ชอบกินหรอกต่อกินกินกินมาเรื่อยๆแล้วอร่อยอะค่ะ
på fortjent.
อร่อย
Men fremdeles
เนาะมีนมมีเนยแค่นั้นเองนะ แต่อร่อยกินกับน้ำตาลกับ
så er det jo muligheter for europacupspill som laget
โรยน้ำตาลนะคะ
hvis dette Gunners-laget skulle fortsette å vinne fotballkamper.
แล้วก็
For det igjen, det er
โรยไอ้ นี่อะไรนะ คานั้น
få poeng som skiller mellom
อบเชยนะคะ
de resterende.
เอออร่อยค่ะป้าย่าชอบแล้วก็มีเนยด้วยนะ เนยให้มันละลายหน่อยโปะหน้าโอ้อร่อย นั่นแหละทำสักสองสามครั้งอะจำได้ แล้วทำกับข้าวก็น้อยมากนะ คะน้อยจริงๆนับครั้งได้นะ
Michael Oliver skal styre oppgjøret.
แล้วแต่แกทำเอ่อริบเบะเนาะทำหมูกรอบ
Ser Lacazette i samtale med unge
เพิ่งทำนี่แหละปีที่แล้วนี่แหละ <laughs> ปีก่อนโน้นหัดปีที่แล้วเออเก่งขึ้นนะคะ
tjueåringen Emile Smith Rowe, som har vært gnistende god for Arsenal i
นั่นแหละ ทุก อย่างที่ป้าย่าทำนะคะ
denne gode
ที่บ้านไม่ว่าจะเป็นซักผ้า ทำงานบ้าน เก็บกวาดบ้าน ทำ กับข้าวทุกวันนะคะ
Michael Oliver skal
ห่อข้าว
styre oppgjøret.
ห่อข้าวเนี่ยต้องบอกก่อนว่าห่อข้าวเที่ยงอ่ะ
Ser Lacazette i samtale med
เขาไม่ได้เอ่อบอกนะคะ ว่าเอ้ยห่อให้ฉันหน่อย <laughs> ไม่ใช่
tjueåringen Emile Smith Rowe, som
ป้าย่าเห็นว่า
har vært gnistende god for Arsenal i
ห่อให้ตัวเองอยู่ แล้วนะคะป้าย่าเป็นคน
denne gode perioden, og som har ristet av seg muskelskade og er klar til innsats.
เรา เอ่อ ห่อจากบ้านไปมันประหยัดใช่ไหมคะ เพราะว่าขนมปังเราซื้อมาเป็นแถวอยู่แล้วใช่ไหม บางทีก็ทิ้งที่ป้าย่ามาอยู่นะ กินสองวันสามวันอย่างเงี้ยสามวันก็มากพอแล้วนะ เริ่มแกะวันจันทร์อังคารพุธนี่ก็ต้องทิ้งละ เพราะว่าเขากินแต่ตอนเช้าแล้วเที่ยงก็ไม่มีคนอยู่บ้านไปทำงานกันหมดพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ ก็ทิ้งป้าย่าก็เลย เฮ้ยทำไมต้องทิ้งอ่ะ
Budskapet Pepper
ทิ้งขนมปังอ่ะป้าย่าก็เลยเออห่อดีกว่า
er dessverre aktualisert igjen den siste tiden.
อ่ะห่อพอ ห่อให้ตัวเองแรกๆห่อให้ตัวเองอ้าวสงสารลุงอ่ะ
Der både
ลุงอ่ะ
Uniteds
ลุงไป
Tuanzebe,
เขาห่อเองนะคะเขาห่อเองก็จะ
Chelseas Reece James
มีแต่อูส
og andre har
นะคะก็คือ
opplevd rasisme
ชีสแผ่นนั่นแหละ
via de sosiale mediene.
แค่ นั้นลุงแกกินง่ายแค่นั้นเราก็เลยเฮ้ยทำไมเราห่อให้แต่ตัวเองวะ
Vanskelig å bli kvitt, dessverre.
ป้าย่าก็จะมีผัก มีทุกอย่างครบนะคะผักผล
Men nå er det fotballmatch.
ไม้
Kommer en av
ขนมปัง อะไรคือครบมาป้าย่าจะกินให้
de som virkelig har hatt en god sesong for Manchester United, Luke Shaw.
มันครบเลยนะผักก็ผักแต่ลุงแกไม่กินผักแค่นั้นเองแต่ทีเนี้ยป้าย่าก็เลยตัดสินใจห่อให้แกด้วยนะคะห่อข้าวให้แกมาก็สองปีสามปีแล้วนะคะแต่ก่อนไม่ค่อยห่อกันนะคะมาดูว่าเอ้ยมันมันเสียมันเสียดายนะก็เลยห่อให้แกด้วยปรากฏว่ามันก็เป็นหน้าที่เลยพอทำปุ๊บมันก็เป็นหน้าที่ของเราเลยแต่แกก็บอกว่าไม่ต้องห่อให้ก็ได้นะแกห่อเองได้ตอนเช้าแกก็พูดอย่างนี้เนาะลุงจะไม่ค่อยสั่งให้ทำอะไรนะคะ
Thomas Partey også klar for Arsenal, og så han var usikker på grunn av en
แกจะทำได้แล้ว ก็ เรื่องไอ้
smell i forrige match.
ห่อข้าวเนาะป้า ย่าก็ห่อให้แกด้วยนะ
Viktig for Gunners på midten,
แล้วก็อะไรอีกอะที่ป้าย่าทำแต่ว่างานบ้าน
der står og Saka
ห้องน้ำเนี่ย
og Partey,
ล้างทุก
McTominay, Fred på motsatt side.
ไม่ทุกวันเนาะแต่ก่อนลูกอยู่อะสามคนก็อาจจะวันเว้นวันอันนี้ก็
Også på hjemmelagets
<laughs> สองคนตายายอยู่ลุงกับป้าก็ไม่ค่อยคือล้างสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะบ้านเราเนาะมันก็ไม่ได้ใช้บ่อยใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยไปใช้ที่ทำงานซะส่วนใหญ่เนาะทำงานทุกวันนั่นแหละ
Heldigvis til
ก็ห้องน้ำนี่ป้าย่าก็ล้างเองแกเคยล้างไหมไม่เคยมั้ง <laughs> เนี่ยทุกอย่างเลยที่ป้าย่าทำพูดมาเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าลุงแกเอาเปรียบไหมอ่ะแต่เดี๋ยวจะหาว่านินทาแกเวลาป้าย่าดูดฝุ่นถูบ้านแกก็จะถามว่าให้แกก็จะมาช่วยดูดฝุ่นบ้างนับครั้งได้นะคะแต่ถ้าป้าย่าบอกว่าช่วยหน่อยเขาก็จะช่วยตากผ้าอย่างเงี้ยป้าย่าไปเอ่อใส่เครื่องไว้ตากผ้าให้หน่อยเขาก็ไปลงเอามาตากให้คือถ้าบอกก็จะช่วยทำนะคะบอกก็จะช่วยทำแต่ว่าถ้าจะบอกว่าให้เขาไปหยิบเสื้อผ้ามาซักทำนู่นนี่นั่นไม่มีแล้วอีกอย่างนะจานถ้วยชามที่เอาออกจากเครื่องอะนับครั้งได้แต่ลูกชายบอกว่าฉันไม่เคยเอาออกเลยห้าปีอะที่ป้าย่ามาลูกชายไม่เคยเก็บออกนะคะ <laughs> เขาก็รู้ตัวนะลูกชายนะเขาก็รู้ตัวนะนั่นแหละ
Manchester United manager
แต่ตอนนี้ก็ลูกชายเขาก็ย้ายออกไปอยู่กับแฟนนะคะแล้วเราก็เลยอยู่กันสองตายายป้าย่าก็เลยเอ้ยมานั่งดูว่าเอ้ยฉันโดนเอาเปรียบหรือเปล่าวะเนี่ย
i
<laughs> เพื่อนๆว่าป้าย่าโดนเอาเปรียบไหมงานบ้านทุกอย่างข้างในป้าย่าทำนะซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าวนะคะทำทุกอย่างข้างในแล้วแล้วข้างนอกล่ะใครทำข้างนอกล่ะใครทำคนนั้นไง <laughs> ลุงคนนี้นะคะ คือ ลุงไม่เคยบ่นว่า ทำไมไม่ ตักหิมะออกจากทางเดินทำไมไม่ไป ทำก่อนที่เขาจะมาถึงบ้าน ฟืนหมดทำไมไม่ไปออกไปเอา ไม่เคย ผู้ชายคนนี้ไม่เคย ไม่เคยสั่งเมียว่าต้องทำนู่นทำนี่ นอกจากแบบว่าป้าเนี่ยแบบ วันหยุดเนาะ แกก็อยากให้ป้าย่าแบบพักผ่อน แกไม่อยากให้สมมติว่าป้าย่ารื้อนู่นทำนี่เอาออกมาทำ แกก็จะบอกว่าพักพักนะคะ วันหยุดก็คือวันหยุดเลย ตอนปีใหม่นะที่ว่าวันหยุดยาวสิบวันน่ะ แกก็ไม่ให้ทำอะไรนะ พักผ่อนวันหยุด อยากทำอะไร <laughs> คือไม่ให้ทำงานบ้านเก็บกวาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำแหละ แต่ว่าแก แกจะให้พักผ่อนมากกว่า พักผ่อนให้มันเต็มที่ อันนี้วันหยุดของเรา แกก็จะพูดอย่างเงี้ย แล้ว หนึ่งหน้าที่คืออ่ะพูดเรื่องหน้าที่ของลุง เพื่อนๆมาช่วยตัดสินหน่อยว่าป้าย่าโดนเอาเปรียบไหม <laughs> เอาฟืนเข้าบ้านนี่หน้าหนาวนะคะ ถ้าหน้าร้อนเหรอ หน้าร้อนก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะคะ หน้าหนาวก็เอาฟืน อ่ะพูดเรื่องหน้าหนาวก่อน หน้าหนาวเอาฟืนเข้าบ้านนะคะ เอ่อ กวาดหิมะหลักเลย นะคะ แต่ทิ้งขยะ ทิ้งขยะในบ้าน ป้าย่าไม่เคย ไม่ใช่ไม่เคยสินับครั้งได้เหมือนกันนะ <laughs> ป้าย่านับครั้งได้ที่จะเอาขยะไปทิ้ง คือลุงแกไม่เคยบ่นว่าทำไมต้องเอามาวางไว้นี่แล้วให้ฉันเอาไปทิ้งทุกครั้ง ไม่เคยบ่นเลย ผู้ชายคนนี้ไม่เคยบ่นเมียเลยนะคะ ป้าย่าพอขยะมันเต็ม ป้าย่าก็รัดปากถุงเอาวางไว้ แล้วแกก็มาหยิบไปทิ้งให้ตลอด แกก็ทิ้งขยะให้ตลอดมาห้าปี ป้าย่านอกจากที่แบบ แกยังไม่เอาไป ป้าย่าเห็นป้าย่าก็เอาไปก่อนอย่างเงี้ย เออ ป้าย่าเอาไปทิ้งนับครั้งได้นะ ไม่ถึงห้าครั้ง จนลูกชายว่าทำไมต้องพ่อ เอ้า <laughs> แล้ว <laughs> ทำไมต้องพ่อ เอาทำไมไม่ไม่เป็นเธอล่ะ <laughs> ป้าย่าพูดถามเขาว่าทำไมเธอไม่เอาไปล่ะ ถ้าไม่ใช่พ่อ <laughs> นั่นแหละ จนเขาเห็นมั้งเห็นว่าเอ้ยป้าย่าไม่เคยเอาขยะไปทิ้ง ไม่จะไม่หน้าหนาวหน้าร้อน ก็แล้วแต่มีแต่ลุงเอาไปทิ้งนะคะ นั่นแหละ งานนอกบ้าน ทุกอย่าง ตัดหญ้านี่ ตัดหญ้านี่ป้าย่ากับลุงไม่ค่อยได้ตัด นอกจากป้าย่าจะช่วยแม่ย่าบ้าง เพราะว่าแม่ย่าแกตัดแกก็จะลามมาหน้าบ้านป้าย่าด้วยนะคะ ตัดหญ้าหน้าหน้าร้อนนะ งานนอกบ้านไม่มีอะไรอ่ะ หน้าร้อนก็ช่วยกันเก็บกวาดล้าง เวลาหน้าหนาวจบไป หน้าร้อนเราก็ต้องเก็บกวาดพวกเศษไม้เศษอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ช่วยกัน แค่นั้นเองงานสวนงานดอกไม้นี่ลุงไม่แตะเลย ก็คือแล้วแต่ป้าย่านั่นแหละ สรุปแล้วหน้าหนาวนี่มันก็หนักกว่านะ ขนฟืน ใช่ไหมคะ ไถหิมะ กวาดหิมะ หว่านทรายกรวดไว้เผื่อลื่นอะไรอย่างเงี้ยป้าย่าก็เลยมานั่งคิด เฮ้ยก็โดนเอาเปรียบเปล่าวันเนี้ย <laughs>
Stopper
ใช่ไหมคะเพื่อนๆ งานในบ้านเรารับผิดชอบทุกอย่าง งานในบ้านนอกบ้านลุงแกรับผิดชอบทุกอย่างเหมือนกัน แกก็ไม่เคยบ่น แกก็ไม่เคยแบบ ทำไมต้องฉัน ทำไมเธอไม่ไปอะไรเงี้ยไม่เคยนะคะ เนี่ยมาเล่าสู่ฟังเฉยๆ เล่าแป๊บๆเนี่ยก็จะสิบนาทีแล้ว แป๊บเดียวเองเนาะ นั่นแหละค่ะ ไว้ป้าย่าจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ ชีวิตคู่ของป้าย่ากับลุงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าโดนเอาเปรียบจริงหรือเปล่า ให้เพื่อนๆช่วยตัดสินหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ อ่า เลิกงามยามดีเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ <laughs> ชีวิตของลุงกับป้า ไว้เจอกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติชมนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวป้าย่าจะเข้าไปตอบให้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Ha det bra, alle sammen.
Sier at han har stråle form. Resultasjonen var et avviksuhell for Manchester United mot Sheffield United denne lørdagen.
ใช้ลุงเสิร์ฟน้ำค่ะ
Fotball i øyeblikket. Begge lag angriper, begge lag skårer mål.
โอ้ ดูจาน
Avslutninger.
กินหมด
Var langt, langt tre opp rundt angrepslinja her, ja, i andre omgang. Første omgang så var veldig forsiktig fra begge lag etter at det ikke var så bra i Manchester United to siste femten. I andre omgang så
Tusen takk.
begge laga.